มันเป็นเรื่องของการเมืองท้องถิ่นใช่ไหมมีนักการเมืองท้องถิ่นมาเกี่ยวข้องใช่ไหมต้องไปถามท่านนี้ค่ะทางด้านของคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะคุณผู้ชม
อื มๆ
จะมีการปลอมลายเซ็นได้
ก็มาตอบคำถามเรื่องนี้เช่นกันยืนยันว่าลูกใครทำผิด
เหมือน เหมือนแพทย์
โดนหมด
อื้อฮือ
ไปออก
ถามไปเลยนะว่าใหญ่กว่ารัฐบาลไหมล่ะ
ใบรับรองแพทย์ ก็ ความเป็นจริง
ถ้าคุณใหญ่กว่ารัฐบาลก็มาคุยกันแต่ถ้าไม่ใหญ่กว่ารัฐบาลโดนอยู่แล้วนะคะ
อืม
จริงเนี่ย
คุณอนุทินค่ะก็พูดในฐานะที่ท่านก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะ
ถ้าเป็นเรื่องนี้ก็ต้องมีการ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ปทุมธานีเห็นว่าเป็นลูกชายของนายกเบี้ยวนะคะคุณกฤษดาหลีนวรัตน์เนี่ยท่านนายกเทศมนตรีมีพฤติกรรมไปกร่างบนท้องถนนจนทำให้มีคนเจ็บถึงสองรายคุณอนุทินบอกว่าต้องว่ากันไปตามพยานหลักฐานละค่ะให้ผู้เสียหายไปฟ้องแจ้งความได้เลยกระทรวงมหาดไทยไม่สนหรอกนะว่าเป็นลูกใครทำผิดกฎหมายก็โดนหมดซึ่งก็ย้ำว่าต้องให้ความเป็นธรรมนะคะทำทุกอย่างตรงไปตรงมาหากกรณีนี้นักข่าวก็เลยถามคุณอนุทินว่าถ้ามีการใช้อิทธิพลมารังแกประชาชนจะทำยังไงคะนะคะเรื่องนี้คุณอนุทินก็ถามกลับมาว่าใหญ่กว่าผู้ว่าไหมล่ะใหญ่กว่าตำรวจไหมล่ะใหญ่กว่ากระทรวงมหาดไทยไหมใหญ่กว่ารัฐบาลเลยหรือเปล่าล่ะ
มึงจ้า อ่ะ เอามึงเอาเอาเลยเอา เออเกมโอ้ยลูกแม่เออ
อืม
ถ้าไม่มีอิทธิพลอะไรนะคะในเมื่อคนไหนที่ใหญ่กว่าบอกว่าต้องโดนคือถ้าทำผิดเนี่ยยังไงก็ต้องโดนค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นลูกใครทำผิดกฎหมายก็โดนหมดนะครับผมก็จะย้ำไปด้วยว่าต้องต้อง ให้ความเป็นธรรมแล้วก็ทำทุกอย่างต้องตรงไปตรงมา
แล้วถ้าสมมติว่ามีการนำอิทธิพลในท้องถิ่นอย่างเงี้ยมารังแกประชาชนอย่างเงี้ยค่ะ
ใหญ่กว่าผู้ว่าไหม ใหญ่กว่านายอำเภอไหม ใหญ่กว่าตำรวจไหม ใหญ่กว่ากระทรวงมหาดไทยไหม ใหญ่กว่ารัฐบาลไหม คำตอบสิ ใหญ่กว่าหรือไม่ถ้าไม่ก็มันก็ไม่มีอิทธิพลอะไรหรอกเพราะในเมื่อคนที่ใหญ่กว่าบอกว่า ต้องโดน ถ้าทำผิด ก็ต้องโดน
ถ้าทำผิดยังไงก็ต้องโดนนะคะไม่มีใครจริงๆนะคุณอนุทินบอกมาเลยคำเดียวไม่มีใครใหญ่กว่ากฎหมายแค่นี้ก็เข้าใจแล้วแต่คุณอนุทินแกก็ให้ให้ชี้ให้เห็นนะว่า
ครับ อืม อืม ๆ ๆ
มันมีทั้งรัฐบาลมันมีทั้งกระทรวงมหาดไทยและผมมาเจ้ากระทรวงมหาดไทย
ครับ เออ
พ่อเขาเป็นนายกเทศบาลเทศมนตรีก็เป็นสายตรงเป็นลูกน้องผู้ผู้ใต้บังคับบัญชาลงไปเนี่ยนะคะยังไงกฎหมายก็จะต้องจัดการเรื่องนี้คุณอนุทินก็บอกว่าไม่ปล่อยไว้แน่นอนนะคะใครทำผิดก็ต้องชดใช้ค่ะ
นักการเมืองท้องถิ่นอืม อืม ครับ อืม ครับ